ถูกมาพร้อมนะครับในขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ ดวงราณีเป็นตัวนำ ขณะนี้ ธิดาวาลีเป็นตัวนำเพชรสุวรรณเป็นตัวที่สอง ดวงราณีที่สาม ณัฐมนที่สี่ของขวัญที่ห้าถัดไปเป็นฟ้าเงิน ที่ป้ายแปดในขณะนี้ เพชรสุวรรณเป็นตัวนำ ธิดาวาลีเป็นตัวที่สองดวงราณีที่สาม ของขวัญที่สี่ดวงปรารถนาที่ห้าถัดไปเป็นฟูลเฟเวอร์ ที่โค้งป้ายเจ็ด เพชรสุวรรณเป็นตัวนำอยู่ธิดาวาลีที่สอง ของขวัญเริ่มแรงขึ้นมาที่สองแล้ว ที่ป้ายหกจากทางตรง เพชรสุวรรณเป็นตัวนำ ของขวัญที่สอง ขณะนี้ กินเอนเจนเป็นตัวนำ น้องพัชราพรเป็นตัวที่สองขณะนี้น้องพัชราพรเป็นตัวนำ ดินเอนเจนที่สองอลินที่สามฟูลเฟเวอร์ที่สี่